ป้ายอมมาด้วยอาการอะไรคะ
คอมันเสื่อมเวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวามันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลาเราจะนอนเนี่ยมันก็จะปวดไปหน่อยนะปวดแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนผ้าเวลาเรากดลงไปอ่ะมันจะชามันจะวิ่งไปเลยวิ่งไปที่แขนเรา
อืม ทีนี้ก็คือว่าป้ายอมไม่อยากผ่าตัดใช่ไหมคะ
ไม่อยากผ่าค่ะ
ก็เลยมารักษากายภาพบำบัด
ใช่
วันนี้พาป้ายอมมาทำกายภาพที่ทรัสมีพลัสคลินิกสาขาเพชรเกษมนะคะ ซึ่งคลินิกของเรานะคะก็จะอยู่ที่ห้างวิกตอเรียเพชรเกษม 69 นะคะ เมื่อมาถึงแล้วเนาะป้ายอมก็จะทำประวัติวัดความดัน แล้วก็ในช่วงระหว่างรอทางคลินิกเขาก็มีของว่างมาให้ด้วยป้ายอม happy มากนะคะ เพราะว่าได้กินของว่างที่แสนอร่อยแบบนี้
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ซึ่งก่อนทำการรักษานะคะ ที่คลินิกเขาก็จะมีการตรวจประเมินและแนะนำวิธีการรักษาให้ทราบก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์เป็นขั้นตอนแรกกับนักกายภาพบำบัดกัน
ค่ะ
เลเซอร์มันจะมี2โหมดก็คือโหมดที่เราจะรู้สึกอุ่นๆกับอีกโหมดนึงอะค่ะเราจะแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย นะคะมันจะช่วยลดการอักเสบบริเวณที่เป็นนะคะจุดไหนที่มี trigger point หรือว่าจุดอักเสบมันก็จะช่วยในเรื่องของกระบวนการ healing หรือว่า ลดในเรื่องของการอักเสบได้นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกว่ามันดีนะเนี่ย มันดี
หลังจากนั้นนะคะตามมาด้วยเครื่อง PMS ค่ะ ช่วยลดอาการปวดเหมาะกับคนที่มีปัญหาการปวดเรื้อรังหรือว่าปวดเฉียบพลันนะคะ แล้วก็ปวดร้าวไปยังบริเวณอื่นๆแบบป้ายอมมากๆเลยนะคะ
เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
และสุดท้ายค่ะ เครื่องดึงคอ เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับผู้ที่มีปัญหากระดูกคอเสื่อมนะคะ ตัวเครื่องนี้จะช่วยลดอาการกดทับของกระดูก ลดปัญหาชาล้าวลงแขนสำหรับใครนะคะ ที่มีอาการแบบนี้อยู่ อย่านิ่งนอนใจเลย ทักหาแอดมินหรือสอบถามข้อมูลกับนักกายภาพบำบัดตามสาขาด้านล่างได้เลย